สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลักษณ์วีรพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเฉลียง เฉลียงทองราษฎร์บำรุง จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นของตำบลยางงามของเรา เพื่อมาถอดบทเรียนจากแหล่งเรียนรู้เหล่านี้ ให้กลายเป็นห้องเรียน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Active Learning เพื่อนำให้นักเรียนของเรามุ่งสู่สมรรถนะสำคัญ ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง แต่จะมีแหล่งเรียนรู้ใดบ้างนั้น ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
การจัดกิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้ออกศึกษาแหล่งเรียนรู้หมู่บ้านประวัติศาสตร์คู่เมืองเพชรบูรณ์ เชิงอนุรักษ์วิถีพอเพียง โดยแบ่งแหล่งการเรียนรู้เป็น 3 สถานที่ ดังนี้ วัดธรรมยาน ตั้งอยู่ที่หมู่ 8 บ้านห้วยน้ำบ่อ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ 67220 มีการเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 6:30 น.จนถึง 18:30 น.วัดธรรมยานเป็นวัดที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของประติมากรรมมากมาย โดดเด่นด้วยอุโบสถสีขาว และมีประติมากรรมพญานาคพ่นน้ำขนาดใหญ่ที่สวยงามและอลังการ โดยรูปปั้นพญานาคพ่นน้ำทั้งสองนั้นมีชื่อว่าพระยาศรีสุนทรและพระยาศรีสุนันท์ เป็นประติมากรรมพญานาคที่ตั้งอยู่บริเวณสระน้ำ ส่วนอุโบสถสีขาวภายในจะประดิษฐานพระประธานพระพุทธชินราช เป็นพระพุทธรูปศิลปะแบบปางมารวิชัยที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่โบราณ ตัวองค์พระจะเป็นสีทองอร่าม ประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถ นอกจากนี้วัดธรรมยานยังเป็นสถานที่ที่ไว้สำหรับปฏิบัติธรรมอีกด้วย ศาลเจ้าพ่อนาเฉลียง ตั้งอยู่ที่ซอยยางงามพัฒนา ตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ 220 ตรงข้ามกับที่ทำการเทศบาลตำบลนาเฉลียง ศาลเจ้าพ่อนาเฉลียง เมื่อประมาณ 70 ปีที่แล้ว มีชาวจีนกลุ่มเล็กๆ ที่อพยพมาจากจังหวัดพิจิตร ได้สร้างศาลไม้เล็กๆหลังหนึ่ง และได้ตั้งชื่อว่าศาลเจ้าพ่อนาเฉลียง ในปีพุทธศักราช 2528 ศาลแห่งนี้ได้รับการบูรณะซ่อมแซมและก่อสร้างใหม่ จนมีลักษณะเป็นศาลเจ้าจีนที่เห็นเหมือนในปัจจุบัน การกราบไหว้และสักการะของชาวตลาดนาเฉลียงยางงาม มักจะมากราบไหว้สักการะศาลเจ้าพ่อนาเฉลียง เพื่อขอโชคลาภเสริมอำนาจบารมี ศาลเจ้าพ่อนาเฉลียงนั้นถือเป็นคุณค่าทางด้านจิตใจ เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพ นับถือ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวตลาดนาเฉลียงยางงาม สถานีตำรวจภูธรนาเฉลียง ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ 67220 สถานีตำรวจภูธรนาเฉลียง เป็นสถานที่ที่จัดกิจกรรมศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และได้เห็นกระบวนการการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายสืบสวน ฝ่ายสอบสวน ฝ่ายงานจราจร มีกิจกรรมการเข้าชมห้องชี้ตัวผู้ต้องหา รวมไปถึงการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับงานด้านต่างๆ อาทิเช่น งานด้านสิทธิเด็กและเยาวชน ผู้เรียนได้เรียนรู้การทำงานจริงของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียนมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นตำรวจในอนาคตได้ และมีการศึกษากรณีศึกษาต่างๆ เพื่อให้เห็นถึงบทลงโทษในกรณีต่างๆ หากกระทำผิดจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ตลอดทั้งเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับผู้เรียนได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ปฏิบัติตนเป็นเยาวชนที่ดี เพื่อที่จะมีอนาคตที่ดีและไม่หลงเดินทางผิด การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning ในการเรียนรู้หลักสูตรท้องถิ่นที่ได้จัดทำโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้หมู่บ้านประวัติศาสตร์ คู่เมืองเพชรบูรณ์ เชิงอนุรักษ์ วิถีพอเพียง ผู้เรียนนั้นเกิดทักษะในการเรียนรู้ด้วยตนเอง ทำให้ผู้เรียนได้รับความรู้จากประสบการณ์ตรง ผู้เรียนที่โรงเรียนบ้านนาเฉลียง เฉลียงทองราษฎร์บำรุง สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการศึกษานอกสถานที่ นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้เป็นอย่างดี